ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปที่อ่างแม่ออนนะครับครับก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ผมทำอยู่นะครับในตอนนี้นะครับผมก็คือ เพจ Facebook นะครับปลาป่าแม่ออนนะครับผม วันนี้เราจะมา วัดความยาวปลานะครับผมโดยเป็นกิจกรรมประกวดปลายาวนะครับผม สนับสนุนโดย ร้านถุงเงินโมบายสันกำแพงนะครับผม วันนี้เรามากันที่อ่างแม่ออนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วนะครับว่าใครได้ปลานะครับผม ไปไปกันเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ เรามาถึง เขื่อนแม่ออนนะครับ อ๋อผูกไว้ผูกไว้ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ตัวนั้นได้ตัวที่เท่าไหร่นะครับ ตัวที่สาม แล้วที่ตามีไหมครับเนี่ย อ๋อ ยังอยู่นู่นอยู่อยู่นู่นตัวหนึ่ง อ๋อ เป็นสามตัว ตกสองวันตาตกหน้าดินใช่ไหมครับ หน้าดิน หน้าดินขอเดียว เกาะกลางน้ำ เกาะยังไม่โผล่เนาะ แต่ว่านั่งแพตก นี่มาถึงแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว ปลายี่สก ลากมากับเรือนะครับตัวหนึ่ง ตาก็จะ ปาให้เราดูโอ้ยมาแล้วอุ้ย มาแล้ว ตัวนี้ตัวเมียเหรอครับ เอาสวิงตักไหม ระวังนะ โอ้โห มาแล้วอ่าตรงนี้ นี่ครับตาครับ จับ ตัวนี้ แปดสิบหกครึ่งโอ้ยังไม่ทันพี่นพนะเนี่ย โอ้ ระวังครับ แปดสิบหกเซนครึ่งแต่ตัวนี้น่าจะใหญ่ของพี่นพนะ ใหญ่กว่า
ตัวเบียร์ครับ
มันเป็นตัวเมียใหญ่ตัวนี้ <laughs> สุดยอด นี่ตัวที่สองส่งเข้าประกวดอีกโอ้โหดูเหมือนจะยาวกว่าตัวเมื่อกี้นะ
ครับ
โอเค วัดกันเลย
ตัวยาวอยู่
เดิม ตรงนี้เลยครับเออ ชวบ ปล่อยแล้วครับหางปล่อยเลย ให้มันสุดมาเลย โอ้ตัวนี้แปดสิบสาม แปดสิบสาม แต่ตัวนั้น ก็ขึ้นเป็น ที่สองเนาะ ตัวนั้นขึ้นเป็นที่สอง แซง ผาเชา ตัวนี้ไม่ทัน ตัวนี้แปดสิบสาม แต่ตามมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเดี๋ยววัดวันหลัง ตัวนั้นเท่าไหร่นะแปดสิบหกครึ่งเนาะ ของพี่นก มันแปดสิบเจ็ด โอเคครับผม หลังอันดับสองไปนะครับตามมี ครับผมตอนนี้ก็วัดความยาวเรียบร้อยนะครับปลาตามีนะครับผมตัวแรก แปดสิบหกจุดห้า เซนนะครับแปดสิบหกครึ่ง แล้วก็ตัวที่สอง แปดสิบสามเนาะ แปดสิบสามนะครับผม ตัวที่ตัวแรกนะครับขึ้นเป็นอันดับที่สองนะครับของ งานหน้าดินนะครับผม ก็ยังยังไม่ทันพี่นพนะครับของพี่นพแปดสิบเจ็ดเซนนะครับผม ก็ ขึ้นเป็นที่สองนะครับแต่แซงของป๋าเชาไปนะครับผมของป๋าเชาก็ตกเป็นที่สามไปนะครับผม <laughs> แล้วก็ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งของพี่นพมันแปดสิบเซนนะครับผมก็ ตกไปเลยนะครับผม มีสาม สามอันดับนะครับผมสามรางวัล ตามีก็ขึ้นเป็นที่สองครับผมเดี๋ยวเรารอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับของตามี ตรงนู้นนะครับผม ยังอยู่ตรงนู้นนะครับได้วันนี้เองนะครับผมแต่ว่าวันนี้เอามาวัดส่งเข้าประกวดสองตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตัวนู้นก็ <laughs> มาวัดกันอีกทีนะครับผมตัวนู้นตามีบอกว่า น็อกแน่
ก็ มันใหญ่จริงๆเพราะว่าไอ้เวลาตักอะ สวิงแล้วมันมันมัน เกินอะมันโผล่หางมันโผล่มาเลย
โอ้โห ยาวล้นสวิงอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอดูเนาะรอดูตัวที่ น็อกของตามีนะครับอยู่ตรงเกาะกลางนู่นนะครับผมแต่วันนี้ น่าจะวัดกันแค่สองตัวก่อนโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ